Csite วันนี้นะคะ ThaiPBS ค่ะ คุณขวัญชิตโพกระสังนะคะ นักข่าวพลเมืองจากชายแดนนะคะ รายงานมาจากอีสานใต้ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเขาพาไปสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวในผืนป่าชุมชนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดค่ะ บุกป่าฝ่าดงกันแบบนี้เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ
อาใช่ค่ะ
ที่เขาก็บุกเบิกกันนะคะในคนในพื้นที่นะคะ คุณขวัญชิตค่ะก็ทดลองเดินป่าสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศในป่าชุมชน ทับทิมสยามศูนย์เจ็ด บนพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไร่ สองงาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นป่าต้นน้ำลำห้วย ที่หล่อเลี้ยงชุมชนครอบคลุม หก อำเภอในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โดยครั้งนี้ครับก็ได้ความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชาวบ้านในพื้นที่เขาได้ทดลองเปิดเส้นทางท่องเที่ยว ห้า จุดครับเพื่อเป็นการเรียนรู้ศึกษาป่าชุมชนแล้วก็วิถีชาวบ้านที่ร่วมกันดูแลผืนป่าแล้วก็ยังมีไฮไลท์ที่น่าสนใจครับเป็นกิจกรรมล่องแก่งอีกด้วย
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเป็นป่าชุมชนทั้งหมดเลยล่ะครับ แล้วก็มันจะมีแก่งอยู่เข้าไปข้างในอีกนะครับ
ป่าชุมชนทับทิมสยามนะครับก็เป็นป่าที่อยู่ในแนวชายแดนนะครับ ก็คือจะติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่นี่กำลังพัฒนาในเรื่องของการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับล่องแก่งทับทิมสยามนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในขั้นของการทดสอบนะครับ คือทดสอบการล่องนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับในเรื่องของร่องน้ำว่า ในการล่องจะไปร่องไหนบ้าง แล้วก็ ปัญหาอุปสรรคมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะได้จัดการปัญหาออกในปีนี้นะครับ
มื่อนี้มาล่องแก่งนะครับ ผมมาอยู่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกลงป่าครับ นี่เป็นครั้งที่สองระยะทางถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลเติบอยู่ครับระยะทางที่ย่างเขามาประมาณหนึ่งกิโลได้ล่องห่วงยางแล้วไปหนึ่งรอบก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อติดขัดบางอย่างอยู่เพราะว่าจะเป็นพวกน้ำยังข้างทางนะครับ แต่ว่าก็อาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ก็รู้สึก บรรยากาศดีครับ ตอนเข้ามาก็ได้เดินป่า บรรยากาศข้างทางก็มีทั้งผลไม้มีทั้งต้นไม้นานาชนิดนะครับ รู้สึกว่า สวยงามครับน่ามาเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายภาพวิวสวยๆ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของไทยพี่น้องของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับที่มีโอกาสได้ เปิดพื้นที่ให้กับไทบ้านหม่องอื่นเพิ่นได้เห็นได้ฮู้ว่า ในเขตชายแดนอำเภอขุนหาญเฮาเนี่ยมีพื้นที่สำหรับ ล่องแก่งหรือเป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจให้กับไทพี่น้องเฮารวมไปถึงคนอื่นๆที่สามารถอยากสิมาพักผ่อนได้ก็สามารถมาได้ซึ่งหม่องนี้กำลังเป็นรูปแบบของการทดลองของการล่องแก่งอยู่นะครับพี่น้องยังบ่ทันได้เปิดอย่างเป็นทางการ
โดยป่าชุมชนหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด จังหวัดศรีสะเกษได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ค่ะ นี่เป็นอีกความภาคภูมิใจและรูปธรรมการร่วมกันดูแลและใช้ประโยชน์จากป่าร่วมกันของคนในพื้นที่ ที่เป็นทั้งแหล่งอาหารยาสมุนไพร และกำลังจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่จะเปิดให้นะคะผู้ที่รักธรรมชาติได้มายนโฉมในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจะเป็นโอกาสสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน เรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว หลังเหตุความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา เห็นหน้าป๊อปอจิรงค์เดชไกรศักดิ์ลอยมาเลย
ค่ะ
ทำไมไม่คิดว่าคุณอยาก
ต้องไปแล้ว
เออ
ไปเองบ้างอ่ะ
ให้ป๊อปไปสิ
ป๊อปเขาก็เหนื่อยเป็น
ไม่เห็นหรอคุณผู้ชมวันก่อนเขาส่งความคิดถึงถึงอาจิรงค์มา
เออ
เอาจริงๆนะการมาของคุณ
อ๋อ
เออ
ป๊อปทำให้ผมอ่ะ
อะ
สะดวกขึ้นนะ
เหรอ
เพราะว่าผมไปอ่ะผมว่าน่าไปลำบากทีมงานอ่ะเออผม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ พี่ต๊อบปวดหลังแล้ว
ปวดหลังปวดหลังปวดเข่าอย่างเงี้ยไม่มันไม่คล่องเหมือนคุณป๊อปไง
ค่ะ
เหรอ
อ๋อคือพี่ยุ้ยเขาบอกว่าต้องเป็นพี่ป๊อปหน่อย
เออ
เพราะว่าตามฉายาเขาไง คุณอาจิรงค์ดง
ลง
ใช
ดิบนะคะ
เออ
่เออ
เออ แต่ว่าดูจากความเขียวเนี่ยค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ จังหวะที่เขาเดินผ่านต้นไม้นะ คือต้นไม้เนี่ยขึ้นกันแน่นขนาด
เขียว เออ
อืม
เดี๋ยวนี้คนเขาชอบเที่ยวอะไรแบบนี้นะ
เลยนะคะ
ถูก
แบบเดิน
ใช่
ต้อง
ป่าไฮกิ้ง
ค่ะแล้วก็แล้วก็นึกถึงซีนหนึ่งออกเอาน้องดราฟไปด้วยอ่า
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อันนี้ต้องมีมีมีป๊อปที่ไหนมีดราฟที่นั่น
ตัวภาระเลยนะ
เป็นดูโอ
เออน้องดับคือทีมงาน
ใช่เราไม่เราไม่ต้องจับกล้องดราฟนะ
เออ
คือทีมงานที่เป็นตัวป่วน
และ หลังๆเนี่ยน้องดาฟเขาออกกล้องบ่อยเหมือนกันนะไม่แน่ต่อไปนี่อาจจะเปิดหน้าแบบแพ็คคู่หรือเปล่า
อ่ะจริง เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
เออ คู่หูดูโอ
เออคู่หูดูโอ
เออนะคะเอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งที่ใหม่นะคะ
ชื่อช่วงเตี้ยอุ้มค่อม
อุ๊ยอ่ะคุณผู้ชมคะอย่าปล่อยให้เรื่องราวที่น่าสนใจผ่านสายตาของคุณผู้ชมไปอย่างเฉยๆค่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวดีๆในพรท้องถิ่นของคุณเองนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Csite มาเป็นส่วนหนึ่งค่ะของการนำเสนอเรื่องราวดีๆของท้องถิ่นให้ให้คนทั้งประเทศนี้ได้รับรู้กันค่ะ
เอาล่ะครับก็ส่งเรื่องราวของคุณมาให้พวกเราได้รู้จักและเป็นนักข่าวพลเมืองที่ส่งเรื่องดีๆให้ชาวบ้านได้รู้จักกันนะครับ
ค่ะ